สวัสดีครับเจ๊แก้วนะฮะวันนี้นะครับอัดเมรถขุดขนาด ยี่สิบ ตันนะฮะของยี่ห้อ CATERPILLAR มาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น CATERPILLAR รุ่น สามสองศูนย์ อี นั่นเองนะฮะตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับลูกค้าครับนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวใหม่รุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะลูกค้าครับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดจะให้เทียบกับรถที่ขายที่ศูนย์เมโทรแคทบ้านเราเนี่ยลูกค้าครับเขาจะเทียบเท่ากับตัว สามสองศูนย์ จี ซี บ้านเรานั่นเองนะครับอ่าแต่ว่าเจ้าตัว สามสองศูนย์ อี อย่างนี้เนี่ยเขาจะเป็นรถที่ผลิตนะฮะและก็นำเข้าเดิมๆจากญี่ปุ่นทั้งคันนะฮะแน่นอนสเปคเนี่ยบอกได้เลยว่าจัดเต็มนะครับตัวนี้นะครับนี่แล้วก็รุ่นใหม่อย่างนี้แน่นอนรูปทรง body ของเขานะฮะก็จะมาเป็นโฉมใหม่ทั้งหมดเลยนะครับนี่ body ด้านหลังเนี่ยก็จะทำมาแบบบึกๆนะฮะเท่ๆดุดันหล่อมากๆนะครับนี่ด้านข้างติดตา CAT สามสองศูนย์ อี แบบนี้เลยแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็แน่นอนนะฮะมีกล้องหลังติดมาให้เรียบร้อยนะครับเซฟตรง safety จัดเต็มนะครับตัวนี้นะฮะด้านหลังมีโลโก้ CAT แบบนี้หล่อๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดดูด้านข้างกันหน่อยในส่วนของตรงนี้นะฮะจะเป็นในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกของเขานะครับนี่ก็วางเป็นแนวนี้เลยนะครับบอกได้เลยว่าสภาพปั๊มเนี่ยแห้งสวยดีมากนะลูกค้าครับจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะเนียนสวยนะฮะตัวนี้อ่ะโอเคไปกันต่อนะครับนี่ด้านข้างฝั่งนี้ก็แน่นอนจะมีช่องเก็บของติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเพื่อเก็บพวกกระบอกจระบีนะฮะเล็บบุ้งกีสำรองนะครับก็สามารถเก็บตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ตามสายรถขุดทั่วไปมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับนี่สวย boom arm รอยร้าวรอยดามไม่มีนะครับแล้วก็ตรงบุ้งกีของเขาแน่นอนฮะก็จะมีตะขอยกน้ำหนักติดมาให้เรียบร้อยเลยตามสไตล์รถขุดจากญี่ปุ่นนะครับนี่สวยนะครับตัวนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราเปิดดูแผงหม้อน้ำกันนิดนึงนะฮะก่อนจะขึ้นไปด้านในหัวเก๋งนะนี่นะครับ สวยนะครับ อืมนะฮะ แผงหม้อน้ำกรองอากาศนะครับหม้อแบตเตอรี่ก็จะอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับเวลา service เนี่ยก็เปิดประตูฝั่งนี้ service ฝั่งเดียวได้เลยนะครับแล้วก็นี่ตามสายเครื่องจักร CAT จะมีตัวเปิดปิดสวิตช์แบตเตอรี่ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่หล่อๆนะฮะถ้าหยุดหน้างานนานหลายวันก็สามารถตัดแบตเตอรี่ตรงนี้ได้เพื่อเป็นการ save แบตเตอรี่ไปในตัวได้ด้วยนะครับถือว่าดีมากๆเครื่องจักร CAT เนี่ยจะมีมาให้ทุกคันเลยนะครับนี่นะฮะสวยนะครับนี่ภายในนะฮะ หล่อนะครับแล้วก็ตรงเท้าของเขานะฮะตามสไตล์รถขุดรุ่นใหม่นะจ๊ะเขาจะมีตัวสลับ control ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่เผื่อหน้างานมีคนขับหลายคนนะครับก็สามารถสลับวาล์ว control ตรงนี้ให้ถนัดตามแต่ละคนขับได้เลยไม่ต้องมาเสียเวลานั่งไล่สายถอดสายเป็นชั่วโมงชั่วโมงอีกต่อไปแล้วนะครับอ่ะขึ้นไปด้านบนกันนะครับชึบนี่นะฮะภาพ feeling ภายในประมาณนี้นะครับหน้าจอนะฮะเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะครับสวยงามดูง่ายนะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกแอร์การทำความเย็นของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเลยว่ามาเย็นมากๆนะฮะเอาไปก็ลุยงานบ้านเลยแล้วมาเราได้สบายๆเลยโหหนาวเลยนะขออภัยด้วยนะครับนี่แอร์เย็นพร้อมลุยหน้าจอสีแบบใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองกดตัวนะฮะ test ปั๊มกันนะครับ นี่นะฮะ อ่าลอยได้นิ่มๆสบายๆนะครับตัวนี้นะครับนี่ปั๊มเปิมแรงดีนะครับอันนี้คือลองแบบรอบต่ำสุดให้ดูนะลูกค้าครับนี่ก็แรงดีมากๆนะครับ control นะครับใช้งานได้ครบดีปกตินะนี่ฝั่งซ้ายให้ดูด้วยนะครับนี่กวักบูมเข้าออนนะครับได้ปกตินะฮะ สวิงซ้ายขวาได้ปกติดีหมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองตัวเดินกันนิดนึงนะครับนี่เดินหน้านะฮะ ไปนิ่มๆนะครับถอยหลังนะฮะ นิ่มๆนะฮะบิดตัวนะครับทีละข้างนะครับนี่นะฮะก็สู้แรงได้ดีมากๆเลยนะครับตัวนี้นะนี่นะฮะเรียกว่าไปพร้อมลุยพร้อมใช้นะฮะปั๊มแรงตัวเดินแรงพร้อมลุยนะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็เป็นการพาชมสภาพรอบคันนะฮะสภาพภายในนะครับแล้วก็เป็นการลองขับของเขานะเดี๋ยวเราถัดขึ้นไปด้านบนกันต่อลูกค้าครับไปดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันต่อนะฮะไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะครับ นี่นะครับถัดขึ้นมาด้านบนนะผมก็ทำการเปิดฝาเครื่องยนต์ของเขารอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขานะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขานะครับตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับเป็นเครื่อง CAT นะฮะ C หกจุดหก นั่นเองนะฮะตามสไตล์เครื่องยนต์ของเจ้าตัว สามสองศูนย์ อี คันนี้เลยนะครับนี่หล่อๆสวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องของเขาใกล้ๆกันนะครับ นี่ นะครับสภาพเครื่องนะฮะบอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆนะฮะตามสไตล์รุ่นใหม่นะครับพวกนี้นะฮะจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยแล้วก็เสียงเครื่องเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีมากๆนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวปิดฝาก่อนนะครับชึบนี่นะฮะ ครับด้านหลังนะครับสวยนะฮะตัวนี้อ่าล็อกเลยชึบนี่นะฮะด้านหลังสวยหลังโครงหลังคาสวยนะครับตัวนี้นะครับนี่แล้วก็ชุดแพร control กับมอเตอร์สวิงของเขาเนี่ยก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆเช่นเดียวกันนะครับนี่จุดรั่วซึมไม่มีเลยตามสายตามโอลิงเนี่ยแห้งกริบนะครับลูกค้าครับนี่บอกได้เลยว่าหล่อพร้อมลุยนะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันนะครับสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว CATERPILLAR สามสองศูนย์ อี คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะแอดก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมทางออนไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันจุดรั่วซึมไม่มีนะฮะแล้วก็แรงปั๊มเครื่องตัวเดินของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะค่าตัวก็ไม่แพงด้วยร้านกลางเท่านั้นนะฮะก็ได้เจ้าตัวสามศูนย์ อี ตัวใหม่หล่อๆแบบนี้ไปลุยไปใช้งานได้แล้วนะครับถ้าเกิดท่านให้สนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับผมสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้กับตัว CATERPILLAR สามสองศูนย์ อี คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะฮะให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะครับผมสินค้าตัวใหม่ของเรานะฮะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ